Please. Please. Okay.
ไหนให้ใคร
Hey, Papa.
ให้ daddy เหรอ
Papa.
หนูกินสิให้สิ้นกินซะ
แล้วเป็นหนึ่งใน
อืม
เบญจภาคีขาดองค์นี้ไม่ได้
โอ้ยเผ็ด
Please.
เป็นเผ็ดเหรอ
ใช่
คำแรกอะไรมัน
Please. Daddy.
ฮะ
ฮะ
Daddy.
สร้างทั้งหมดเนี่ยสืบทอด
ให้ daddy เหรอลูก ให้ daddy เหรอ อืมให้ป้อน โอ้โหอ้อนจังเลย
สภาพสวยอยู่นี่
นี่ผมทรงน้ำพุครับ
ผ่านการใช้เนี่ยหายาก
ส้มตำรสอะไร
ไม่มีแล้วหนูกินไปแล้วไงลูก เนี่ยในจานไง
ฮะ รสพ่อเหรอ อือฮะ สามรส มีรสอะไรด้วยเหรอ มีรสของแม่ไงแต่ปลาร้า ของย่า สามรส
ไฟ
หลังจากกินข้าว กินกล้วยกับนมกับซีเรียลจบแล้วครับ
ไก่ไว้มันแห้งไม่ชอบ
ก็เป็น รายการขนม candy enjoy มากนี่ใจได้อิ่มนะ
Kenny Kenny
ขอบคุณค่าก่อน
ขนม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม เก่งมาก Thank you daddy.
Thank you, Daddy.
I love you.
Love you.
Where are you?
Say bye bye.
Wait, bye.
Say bye.
Bye. Say bye.
Say bye.
Bye.
ขอบคุณค่ะ
See you later.
See you.
See you.
ขอบคุณค่ะ
See you.
ขอบคุณค่ะ เต้ขอบคุณค่ะ พูดก่อน
ให้ให้มามี่มามี่
ขอบคุณค่ะ
ให้มามี่
สอนลูกฝรั่งพูดไทยแล้วครับ
ปีนี้ปีงัวด้วย
Bye, see you.
งัวก็จะ